ตลาดสดสุรินทร์มีของให้เลือกมากมายเลยนะคะ ก็จะเป็นอยู่โซนชั้นบน โซนชั้นล่างนะคะ ขายผักผลไม้อาหาร ของแห้งนะคะ มากมายนะคะ ของสดของแห้ง หอมกระเทียมพริกนะคะ ในตลาดนะ เราเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมในยามเช้าวันที่ สอง กรกฎาคมนะคะ คนคึกคักนะคะ ทุกคนวันนี้ก็คึกคักเหมือนเดิมนะคึกคักมาก ในอย่างช่วงเช้านะ สวัสดีหนึ่งท่านด้วยนะคะ Hello everyone Hello my friend Thank you so much for watching ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอยู่ฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งปลานะ ปลาส้มนะคะ ปลาสดมีมากมายในตลาดเมืองสุรินทร์ของเราเลือกซื้อเลือกทานกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกลุ่มตรง เนี่ย กลุ่มนี้เขามีปลานะ เป็นปลาสดนะคะ
จ้าจ้าจ้า
นอนปลา
เที่ยวธรรมดา
นะคะ มีปลา ช่อน ปลาไหลนะคะ ทุกคนตอนเช้า คนคึกคักค่ะ คนคึก
ได้ปลาได้ปลา จะไปจ้างเขาไปทำอีกทีเนี้ย
<laughs> คือแรกกระจางเขาทำค่ะ
เออเราไปสั่งเขาทำ
อ๋อ ปลาส่วนมากจะเป็นปลา ที่เขาขายแบบธรรมชาตินะคะ
ลองดูหลาน
ฝั่งนี้ยายก็จะมีหอย แต่วันนี้ไม่มีกุ้งมานะคะ ไม่ได้กุ้งเนาะ ไม่มีกุ้งนะทุกคน ไม่มีกุ้งมีแต่ผักนะคะ ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้จะเป็นอาหารพวกปลานะคะ เดี๋ยวถ้าฝั่งนู้นทางทิศใต้จะเป็นเห็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูมุมปลานะ มุมปลาฝั่งนู้นนะทุกคนนะคะ โอ้ยเราปิดเสียงขอโทษด้วยเพื่อน มิน่าล่ะถึงว่าคนเงียบๆไปขอโทษด้วย อันนี้เราก็มาอยู่กลุ่มปลานะคะปลาสร้อยกินประจำนะเพื่อนๆต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ก็ ปิดเสียงไว้ <laughs> เมื่อกี้มีเพลงเราก็เลยปิดเสียงต้องขอโทษด้วยมาซื้อประจำปลาแม่นะคะอาหารกองป่าจะอยู่ตรงมุมนี้นะคะทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่มาแวะชมนะ